ยายไปเลยยายไปเลย
ไม่เบอร์ไม่เบอร์บายบายแล้ว บายบายแล้วไม่เบอร์ไม่เบอร์บ้าเบี้ยสักสอง
น้องมันพยายามจะดัน มันเลยยิ่งเข้าไปติดมากเข้าเยอะเลยนี่ยิ่งเข้า
เจ๊เจ๊เจ๊กับแป้งบังไหม
ถูกไหม
แม่งวะ
เอาไอ้นุ่มมาก่อน
เอาลงกลางก่อนเร็ว
ลมกัน
ระวังระวัง
ไม่มีทางเดียวคือต้องถอดเสื้อ ลอกเสื้อช่วงเอวอะออกดึงเสื้อช่วงเอวขึ้นไหม
ไม่ลาดตะพูลาด
พี่ดึงเสื้อช่วงเอวขึ้นมาได้ไหม
ลาดตัวเนี่ยมันตัดกับแป้งไหม
มันติดช่วงเอวนิดเดียว
บอกไหน
นั่นน่ะได้เสื้อ ที่พูด
มันเลย เข้ามาหน่อยลูก ดันเข้ามาได้ไหม ไม่ได้เลยเหรอบอกนะไม่ไหวบอก ไม่ได้ไม่ต้อง เอาไอ้นู้นเรามาดีกว่าหน่อย
ดูสว่างกันมีสว่างบ้างไหมสว่าง
เดี๋ยว
ไม่จับเด็กก่อนเดี๋ยวให้ กู้ภัยเราไม่เอาของ ไม่ออกติดตัว
หน้าสว่าง
มีร่มไหมมีร่มไหม ร่มดีๆหน่อยร่มดีๆหน่อย
ไม่เร่งเลยไม่เร่งเลยแค่อยู่ไม่ได้ ไหนติดเต็มไหนไหนไหน
ช่วงเอวช่วงเอว
โอ้ไม่เร่งไม่เร่งนี่
มันมี
ตัวยันไม่ฮันดิมุม
อ๋อ
จอยเป็นมุมแล้วเดี๋ยวค่อยตีให้ตีลง
มันเตือนมันเตือนไหม
ไม่ เบาๆ
ยกออกเลยป้า อย่าออกยกออกให้หมดคุยให้หมด
คนล่างได้ไหมคนล่างได้ไหม
ไม่ตีมันเป็นร่องมัน
เนี่ยดุมเนี่ยดุมเนี่ย
ให้ตามรถพยาบาลมาเลย
เบานุเด็กเบานุจุ่มน้ำที่ เอาแม่เร่งมาอีเดี๋ยวนี่แม่เร่งมาอีเดี๋ยวนี่ผู้ว่าหน้าไปเนี่ยนี่
ว่า
จุบเลยจุบเลย
เพียงแต่ว่ากูกลัวมันจะล้มมาทั้งแผง
ไม่บือหรอกไม่บือไม่บือ
ก็ไม่บือ
มึงหัวไม้มันได้แค่นิดเดียวถ้าว่ามึงเอาแม่แรงมาดันอ่ะได้
นี่อาวุธนี่
อะไม่เกี่ยวอาวุธเลย
เดี๋ยวตั้งเลย
เดี๋ยวอุ้มไปก่อนโอเคเป็นไงบ้างลูก เดี๋ยวนะต้นก่อน
โรงพยาบาลก่อน
ไป